กราบสวัสดีพี่น้องนักลงทุนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับมาชมสำหรับทางด้านของบาคาร่านะครับวิธีการเล่นนะครับวิธีการดูเขาเดี๋ยววันนี้มาบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับทางด้าน ของ
Start betting.
วันนี้ นะฮะผม
Good luck to you, honey.
พกทุนมาที่ห้าร้อยบาทนะฮะมาที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับโอเคนะครับเริ่มต้นไม้ แรกนี้เปิดประเดิม
Ten seconds left.
ก่อนที่
You have to bet faster.
Banker สักสองร้อยห้าสิบก่อนนะฮะ อ่ามาชมกันว่าไม้นี้จะได้ไหมนะครับซึ่งไม้นี้ผมก็ไม่ได้มั่นใจอะไรนักหรอก
No more bets.
<laughs> อ่าลงไปก่อนนะฮะ จริงๆก็ไม่แนะนำนะแบบนี้เออนะลงไปก่อนนะฮะ อ่าเปิดหัวไปก่อนนะวันนี้จะปั้นกำไรไปถึงหลักพันได้หรือเปล่านะครับสำหรับงบห้าร้อยบาทนี้งบหลักร้อยเท่านั้นเองนะฮะ โอเคนะฮะ เสมอหนึ่งหนึ่งนะฮะ
Banker has one. Player has one. Tie.
ทีนี้มาดูรอบที่สองกันไม้ที่สองนี้นะฮะ เหมือนมาตัดนะฮะ Banker แล้วก็เสมอนะครับหน้าตัด ครับไม้นี้
Start betting and win money.
อือหน้าตัดนะครับเสมอน่าจะตัดแหละนะฮะเพราะดูจากเขาก่อนหน้านี้ก็จะเป็นก่อนหน้านี้น่าเป็น Banker เห็นไหม
Ten seconds left.
เสมอ Banker แล้ว ก็ตัดนะฮะ
Chances wait for no one.
เขาไพ่ต่อไปนี้นะครับก็น่าจะเป็น Player นะฮะ อ่าตัดแล้วนะครับเป็น Player นะครับโอเคนะฮะลงไป Play อ้าวไม่ทัน
No more bets.
โอ้โหลงไม่ทันนะท่านผู้ชม ลงไม่ทันจริงๆนะครับมัวแต่วิเคราะห์นานเกินไปนะฮะโอ้โหให้เวลามาน้อยเหลือเกินนะฮะ อ่า Player ได้เจ็ดนะโอ้โห Player ได้นะลงไม่ทันนะครับเมื่อกี้เปลี่ยนชิปไม่ทันนะท่านผู้ชม นะฮะ
Banker has four.
ไม่เป็นไรนะฮะ
Player has seven.
โอเคนะครับมาต่อไม้ที่สามนะฮะไม้ที่สามนี้
Player wins.
ผมใช้ความรู้สึกของผมนะ
Start betting.
ผมใช้ความ รู้สึก ของผมนะฮะ
You can check the road trend first.
ผมว่าน่าจะมา Player นะฮะ เหมือนเขาไพ่มัน มาทางด้านของมาสอง
Ten seconds left.
แล้วก็สลับ
Chances wait for no one.
ปิงปองนะแค่สองตัวแล้วก็มาสองอีกแล้วก็สลับปิงปองนะน่าจะมา Player นะครับเห็นไหมสอง Banker Player แล้วก็ Banker สองแล้วก็
No more bets.
Banker เอ้ยไม่ใช่ Player Banker ก็น่าจะเป็น Player สองอีกนะฮะดูจากเดี๋ยวผมจะวงให้ดูนะฮะ เออเขาไพ่แบบนี้นะฮะผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ว่ามันมองออกค่อนข้างง่ายนะฮะ ผม Player ได้สองนะฮะอ่าได้เจ็ดจวบจวบไพ่ที่สามมาได้เจ็ดนะครับเขาได้หนึ่งโอเคกินหวานไปนะฮะวัน
Banker has one.
อ่าไม้ที่สามนี้ได้กำไรมาที่สองร้อยห้าสิบบาทนะ
Player has seven. Player wins.
โอเควันนี้ตั้งกำไรไว้ที่ ผมตั้งทุนรวมกำไรไว้ที่ห้าพันดีกว่านะครับถึงยอด
Start betting and win big.
ห้าพัน เมื่อไหร่นะครับ จบการเล่นวันนี้เลยนะฮะ อ่า
Ten seconds before the time to become rich.
ไม้ต่อไปนี้ นะฮะ ตัดยังไงก็ตัดนะดูจากทางด้านของ หมาเก๊าแล้วนะฮะหมาเก๊านะเป็นไพ่ หมาเก๊าเป็น ไพ่ที่คำนวณอนาคตนะฮะเออเป็นไพ่คำนวณอนาคตนะฮะอันนี้ผมเคยสอนไปแล้วนะฮะ
No more bets.
อ่ามาเก๊าเชียร์ว่าเป็น banker นะครับ ซึ่งผมดูแล้วผมก็เห็นเห็นด้วยกับเห็นด้วยกับมาเก๊านะ เห็นด้วยกับไพ่ข้างล่างนี้อ่าได้นะ
Banker has seven.
ผมได้เจ็ด นะ
Player has four.
เออ
Banker wins.
แต่มันก็ไม่เสมอไปนะครับ ไอ้ไพ่ข้างล่างที่คำนวณอนาคตไม่เสมอไปนะครับ มันต้องใช้ ดุลพินิจเราด้วยนะฮะ ด้วยด้วยความน่าจะเป็นของ
Start betting.
เขาไพ่ต่างๆนะฮะ
You can check the road trend first.
เราจะมาเชียร์แต่มาเก๊ามาคอยดูแต่มาเก๊าไพ่คำนวณอนาคตมันก็มันก็ถือว่าเสี่ยงอยู่นะฮะ
Ten seconds left.
ต้องดูความน่าจะเป็นด้วยโอเคไม้นี้นะฮะ
Chances wait for no one.
ดูเขาไพ่นี้นะครับ มันน่าจะมาเป็นเป็นเขาไพ่นี้ยาวเลยนะ เห็นไหม เออลงไปเลยหมดตับนะครับ
No more bets.
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทนะฮะ หมดตับ ดูจากทางด้านของ Golden Line ก็เชียร์ player นะครับ แถวยาวเลยสีน้ำเงิน อ่าฮะ ผมได้หกตอนนี้นะครับ ถือว่าสูงเขาไม่ได้เปิดไพ่สามให้ผมนะฮะ โอเคนะ สวยงามนะครับ เขาได้สองแต้มนะครับ ผมได้หก
Banker has two.
ตอนนี้รวมไปที่สอง สองพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะ
Player has six. Player wins.
ทีนี้ไม้ที่สามนี้ ไม่ใช่ ไม้ที่หกนี้นะฮะ ไม้ที่สามเลยล่ะ
Start betting. I hope my honey wins.
เออไม้ที่หกนี้ อืม อะไรเดี๋ยววะ
Ten seconds left. Chances wait for no one.
ไม่ ชัวร์นะท่านผู้ชม ไม่ชัวร์จริงๆ จริงๆอ่ะ มันน่าจะมา banker นะ อันนี้ผมไม่เล่นนะ ผมรอดูก่อนเผื่อมันเปลี่ยนเขานะฮะ
No more bets.
ผมว่ามันจะมา banker อีกตัวหนึ่ง อ่า banker อีกตัวหนึ่งนะ ที่ที่ผมคิดไว้นะ banker อีกตัวหนึ่ง คือคือไพ่ไพ่เขานี่มันมายาวมากเลยนะ มายาวจนน่ากลัว อ่า นั่นไง มา banker อีกตัวหนึ่ง นะฮะ
Banker has seven. Player has zero.
มา banker อีกตัวหนึ่งเรียบร้อยนะครับ
Banker wins.
ก็มีสิทธิ์ที่จะ มาอีกตัวหนึ่งก็เป็นได้นะครับ ซึ่งมันก็มายาวพอสมควรนะ เขานี้
Start betting. Good luck to you, honey.
นะฮะเขานี้เห็นไหมมันจะมา มาสองแล้วก็สลับหนึ่งอ่า ตัวละหนึ่งแล้วก็มาสองแล้วก็สลับตัวละหนึ่ง
Ten seconds left.
แล้วก็น่าจะมา
You have to bet faster.
เฮ้ทำไมมันมายาวแปลกๆเดี๋ยวผมลงขำๆไปก่อนละกันห้าสิบบาทเอาฝั่งตรงข้ามดีกว่านะครับแต่จริงๆอ่ะใจผมอ่ะ ใจผมอ่ะคิดว่าน่า จะมา banker นะ
No more bets.
แต่ว่าผมลองเผื่อมันเปลี่ยนเขามาเป็นปิงปองอีกรูปแบบหนึ่ง อ่า เอ้ย อ่า banker ได้จริงๆท่านผู้ชม โอ เค
Banker has six.
มันไม่เปลี่ยนเขาแล้วครับ มันมา เขานี่ยาวเลยทีนี้
Player has three. Banker wins.
มันยังไม่เปลี่ยนเขานะครับ โอเค ไม้นี้ก็น่าเล่นนะ ไม้นี้น่าเล่น ไม้นี้น่าเล่น ไม้นี้ผมมั่นใจอยู่นะ
Start betting and trust your instincts.
ผมว่าเป็นยังไงก็ player นะครับ พอดูแล้วนะฮะ พอดูแล้ว banker มาไม่เคยมาสาม
Ten seconds left.
ไม่เคยมา สามเลยนะฮะ
You have to bet faster.
มันมีแต่มาถึงแค่สอง ไม่สองก็หนึ่งนะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะตัดสูงมากอาจเทไปที่ สองพัน player ไปเลยนะฮะ
No more bets.
อืม เป็นไง โอเคนะฮะ ผมได้ป๊อกแปดนะท่านผู้ชม
Banker has three.
อ่าตอนนี้นะ ครับผมได้มาแป๊บเดียวนะท่านผู้ชมแค่ประมาณหกนาทีครึ่งนะฮะ
Player has eight. Player wins.
ประมาณหกนาทีครึ่ง ตอนนี้จากห้าร้อยผมนะครับ ปั้นได้ประมาณ สี่พันสี่ร้อย แล้วนะครับ เหลืออีกแค่หกร้อย ผมจะได้ถึง ห้าพัน นะฮะ ห้าพัน จบการเล่นวันนี้เลยนะครับ ได้กำไร สี่พันห้าร้อย ถือว่าโอเคนะฮะ เล่นยาวไม่ได้ท่านผู้ชม อ่า เขาไพ่มันเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ อย่าให้เกินประมาณ สิบห้า ไม้ สิบถึงสิบห้า ไม้ อย่าเกินนี้นะ เกินนี้ไปมันจะเลื่อยเปื่อยนะฮะ มันจะมองกราฟ กราฟมันจะเพี้ยนไปเรื่อย เขามันจะเพี้ยนไปเรื่อยนะฮะ เออ ผมเคยแล้วนะครับ ได้แล้วก็ไม่หยุดนะฮะ ผลสุดท้ายเสียนะครับ ไม่มีใครมาโกงท่านหรอกนะฮะ นอกจากมันจะเปลี่ยนเขาตามรูปแบบ รูปแบบที่ เออ มันไปเรื่อย มันไปเรื่อยเปื่อยนะ เพราะ ฉะนั้นก็ประมาณ
Start betting and win money.
ไม่เกิน สิบถึงสิบห้า ไม้ก็ถือว่าควรจะหยุดนะ ถ้าหากท่านได้แล้วนะ ถ้าหากท่านไม่ได้ก็
Ten seconds left.
ลองดูสเต็ป การเดินเงิน
Chances wait for no one.
แบบผมดูนะครับ อันนั้นก็ทำกำไรได้จริงนะฮะ สำหรับสเต็ปการเดินเงินแบบอึดทนนะฮะ ทำกำไรได้แต่ว่าทำกำไรได้นิดหน่อยนะ แต่ว่าเล่น ค่อนข้างยาวเลย
No more bets.
แต่ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ทำกำไรได้ดีอยู่นะ ไม้นี้ปล่อยครับ ผมจะรอลงอีกแค่ไม้เดียว เอาแบบปิดสวยๆเลยไหมท่านผู้ชม ปิดสวยๆเลยนะครับ อีกหกร้อยบาท ไม้นี้เพ ย์อ่าเห็นไหมเปลี่ยนเขาเลยเห็น
Banker has five.
ไหม
Player has eight.
ที่ผมบอกก่อนหน้านี้ตรงเขาที่ผมที่ไม้ที่ผมลงห้าสิบบาทนะ
Player wins.
ผมคิดว่ามันจะเปลี่ยน เพราะมันมาค่อนข้างเยอะแล้วนะเห็นไหม เห็นไหมไพ่มันมาทุเรศอุบาทอุบังเลยเริ่ม เปลี่ยนละเริ่ม
Start betting and win money.
สับขาหลอกแล้วนะ เพราะฉะนั้นห้ามการเล่นจริงๆเล่นไม่เกิน สิบถึงสิบห้า ไม้ควรพอนะครับตอนนี้เปลี่ยนละเขาเปลี่ยนละนะฮะ
In ten seconds, luck is by your side.
เห็นไหม ทาง ทางอันนี้เชียร์ตัด ทาง banker ไอ้ทางหมาเก๊าเชียร์ตัดนะฮะ แต่ว่าผม ผมคิด ว่ามันเปลี่ยนแล้วมัน
No more bets.
มันน่าจะมาแบบสไตล์แบบเรื่อยเปื่อยแล้วนะ เออ อ่า player มาเจ็ดนะฮะ player ได้เห็นปะนะฮะ เขาไพ่เปลี่ยนแล้วครับ ตอนนี้จังหวะนี้เขาไพ่เปลี่ยนจากเดิม เห็นไหมต้นต้นคลิปนะครับ
Banker has one.
มาแบบ
Player has seven.
สองแล้วก็สลับปิงปองนะครับ
Player wins.
player banker แล้วก็มาอีกสองไม่รู้จะเป็นตัวอะไรก็ตามแต่มันจะมาสองแล้วก็สลับปิงปอง แล้วก็สองแล้วก็สลับปิงปอง ตอนนี้เขานั้นเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ แต่ว่าผม ดูจาก Golden Line นะฮะ Golden Line ของ
Start betting. You could check the road trend first.
ฝั่งซ้ายมือนะครับ มี P ยาวๆนะครับ player ยาวๆเลยนะฮะอ่าโอเคผมเชื่อนะครับ
In ten seconds, the big win will be yours.
ผม เชื่อทางด้านนี้ player ไปเลยนะครับ ขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีกหกร้อยนะครับ ลงหกร้อยก็พอ นะครับ ตั้งเป้าไว้แค่ ห้าพัน นะฮะ
No more bets.
ที่สำคัญที่สุดนอกเหนือจากการเล่นคือการตั้งเป้าหมายนะครับ ถึงเป้าหมายที่เรา ตั้งไว้แล้วก็ควรที่จะพอนะครับ มี limit ในการเล่นนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราเป็นนักลงทุนเราไม่ใช่นักการพนัน นะ ถ้าจะบอกว่าการพนันไหมก็ก็เป็นการพนันแหละ ก็เป็นการพนันเชิงลงทุนนะครับ
Banker has zero.
ทุก อย่างเป็นการลงทุนหมดแม้กระทั่งการเทรดหุ้นก็ยังเป็นการพนันนะท่านผู้ชม
Player has nine. Player wins.
เออโอเคบล็อกเก้านะครับสวยๆปีสวยๆเลยวันนี้ได้ทุนที่ ไม่ใช่วัน นี้ได้ได้ทั้งหมด
Start betting.
รวมทุนรวมกำไรที่ห้าพันนะครับ
I hope my honey wins.
ได้กำไรประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม การเล่น บาคาร่าจริงๆเล่นไม่
In ten seconds, the big win will be yours.
ยากนะ หนึ่งคือวางแผนนะ ว่าวันนี้เราจะเอากำไรเท่าไหร่นะครับ ทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่นะครับ หลักการเล่นเล่นยังไงนะครับ จะ เล่น
No more bets.
วางเดินเงินยังไงดีอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เหนือเหนือเหนือที่สุดก็คือการยับยั้งนะครับ การยับยั้งใจตัวเองให้ได้นะครับว่า พอคือพออะไรประมาณนี้นะครับ เท่านี้ก็ถือว่าได้กำไรแล้ววันนี้สี่ สี่พันห้า ร้อยนะฮะ
Banker has nine.
โอเคขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับชมนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปอะไรก็รบกวนช่วยติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Player has nine. Tie.
เป็นกำลังและแรงใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการดูเขาไพ่ต่างๆให้ชมกันนะครับ วันนี้ ก็ จบการรีวิวการเล่นบาคาร่าเพียงเท่านี้นะครับ
Start betting and trust your instincts.
เล่นไม่ยากครับสำหรับใครที่ต้องการช่องทางการเล่นนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่องทางการเข้าเล่นไว้ให้นะครับ
In ten seconds, luck is by your side.
ที่ ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ